ขอต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรานะคะคำว่าความคิดหรือไอเดียเนี่ยเอ่อมักจะถูกมองเป็นเรื่องลี้ลับ เป็นเหมือนประกายไฟจากสวรรค์ หรือไม่ก็เป็นพรสวรรค์ของอัจฉริยะไม่กี่คน แต่ว่าในปัจจุบันวิทยาศาสตร์กำลังค่อยๆ ถอดรหัสกระบวนการนี้อย่างละเอียดเลย ตั้งแต่การทำงานของเครือข่ายเซลล์ประสาทในสมอง ไปจนถึงการจำลองกระบวนการคิดด้วยปัญญาประดิษฐ์
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยครับ ในยุคที่ เอ ไอ สามารถสร้างไอเดียใหม่ๆ ได้แบบไม่รู้จบเนี่ยคำถามก็คือ แก่นแท้ของความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ มันเป็นเพียงแค่กระบวนการผสมผสานข้อมูลที่ซับซ้อนที่อีกไม่นานเครื่องจักรก็จะทำได้ดีกว่าเรา หรือว่าอืมมันยังคงมีมิติบางอย่างที่พิเศษ ลึกซึ้ง และไม่สามารถทดแทนได้อยู่
จากเนื้อหาที่เราจะสำรวจกันวันนี้ ดิฉันจะนำเสนอว่า ความคิดคือกระบวนการที่เป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน ซึ่งตอนนี้เราไม่เพียงแค่เข้าใจมันดีขึ้น แต่ยังสามารถขยายขีดความสามารถนั้นได้อย่างก้าวกระโดด ด้วยเครื่องมืออย่าง เอ ไอ ค่ะ
ส่วนผมกลับมองว่ามุมมองแบบนั้นกำลังมองข้ามหัวใจสำคัญไปนะครับ นั่นก็คือความเข้าใจเชิงลึกของมนุษย์ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของไอเดียที่พลิกโลกอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่เอ่อเครื่องจักรยังคงทำไม่ได้ครับ
เพื่อให้เห็นภาพนะคะ ดิฉันอยากจะชวนย้อนกลับไปดูการเดินทางของแนวคิดนี้ก่อนค่ะ คือในอดีตเรามองความคิดสร้างสรรค์เป็นเรื่องของแรงบันดาลใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างชาวกรีกโบราณก็เชื่อในเทพธิดามิวส์ แต่พอมาถึงยุคแสงสว่างทางปัญญา นักคิดอย่างจอห์นล็อกก็เสนอว่าจิตใจเราเหมือนผ้าขาวที่ว่างเปล่า ทุกความคิดเกิดจากการผสมผสานประสบการณ์ที่เราได้รับ ซึ่งมุมมองนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่ประสาทวิทยาสมัยใหม่ค้นพบมากเลยค่ะ
หมายความว่าความคิดก็คือการเอาของเก่ามาต่อกันเป็นของใหม่ แบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และตอนนี้เรารู้ลึกไปถึงระดับกลไกในสมองแล้วว่า มันทำงานกันยังไง หลักๆ แล้วมีเครือข่ายสมองอยู่ สาม ส่วนที่ทำงานประสานกัน ส่วนแรกเรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN ซึ่งเปรียบเสมือนนักฝันที่คอยสร้างไอเดียใหม่ๆ แบบอิสระ ปล่อยความคิดให้ล่องลอยไปเรื่อยๆ
อ๋อ เหมือนตอนที่เรากำลังระดมสมองในหัวตัวเองแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่เพื่อให้มันใช้งานได้จริง ก็ต้องมีบรรณาธิการที่เข้มงวดมาคอยคัดกรอง ซึ่งก็คือส่วนที่เรียกว่า Executive Control Network หรือ ECN ที่จะเข้ามาประเมินว่าไอเดียไหนใช้ได้จริง มีเหตุผลหรือควรจะทิ้งไป สองส่วนนี้จะสลับกันทำงาน เพื่อให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าความโกลาหลที่ถูกควบคุม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความคิดสร้างสรรค์เลยค่ะ
อืม น่าสนใจครับ แต่ว่ามุมมองที่เน้นเรื่องกลไกแบบนี้ ผมก็กังวลนิดหน่อยว่า มันจะทำให้เราลดทอนคุณค่าของความคิดสร้างสรรค์ที่ซับซ้อนลงไปหรือเปล่าครับ คืออย่างมาร์กาเร็ตโบเดนผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ เคยแบ่งความคิดสร้างสรรค์ไว้ สาม ประเภท ซึ่งผมว่ามันช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นมากเลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
ประเภทแรกคือแบบที่คุณว่ามาเลยครับ คือแบบผสมผสาน combinatorial คือการเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาผสมกันในรูปแบบใหม่ๆ ประเภทที่ สอง คือแบบสำรวจ exploratory คือการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆ ภายใต้กรอบความคิดเดิม และประเภทสุดท้ายซึ่งสำคัญที่สุด คือแบบพลิกโฉม transformational คือการล้มกระดาน เปลี่ยนกฎเกณฑ์หรือกรอบแนวคิดเดิมไปเลย ผมยอมรับว่า เอ ไอ ในปัจจุบันอาจจะเก่งกาจอย่างมากใน สอง ประเภทแรก แต่ยังห่างไกลจากประเภทที่ สาม อย่างสิ้นเชิง
แต่ไอเดียที่ดูเหมือนจะพลิกโฉมจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่การผสมผสานที่ซับซ้อนมาก ๆ ก็ได้นะคะ ทฤษฎีการผสมผสานแนวคิดหรือ conceptual blending theory อธิบายเรื่องนี้ได้ดีมาก ตัวอย่างคลาสสิกเลยคือไอคอนถังขยะบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ มันไม่ใช่ถังขยะจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่โค้ดคอมพิวเตอร์ แต่มันคือการ blend หรือผสมแนวคิดของถังขยะในโลกจริงที่เราคุ้นเคย เข้ากับการจัดการไฟล์ดิจิตอลจนเกิดเป็นความหมายใหม่ที่ทุกคนเข้าใจได้ทันที
ผมเข้าใจทฤษฎีนั้นนะครับ แต่มันก็ยังมีช่องโหว่อยู่ ผมคิดว่ามันมองข้ามแนวคิดที่ทรงพลังกว่าอย่างการคิดจากหลักการพื้นฐานหรือ first principle thinking ไป
หมายถึงการคิดแบบอีลอน มัสก์ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การคิดแบบนั้นไม่ใช่การเปรียบเทียบหรือผสมผสานของเดิม ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ การคิดแบบผสมผสานจะมองจรวดที่มีอยู่แล้ว ถามว่าเราจะสร้างจรวดที่ถูกกว่าของเดิมได้อย่างไร แต่วิธีคิดจากหลักการพื้นฐานแบบที่มัสก์ทำเขาไม่สนใจจรวดที่มีอยู่เลย เขาถามว่าจรวดทำมาจากอะไรกันแน่อลูมิเนียม ไทเทเนียม ทองแดง แล้ววัสดุพวกนั้นในตลาดจริง ๆ ราคาเท่าไหร่ พอแยกส่วนออกมาแบบนี้ เขาก็พบว่าต้นทุนที่แท้จริงมันอยู่ที่กระบวนการผลิตไม่ใช่วัสดุ ซึ่งนั่นนำไปสู่ไอเดียปฏิวัติวงการอย่างจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ เจ เอ ไอ ในปัจจุบันทำงานโดยการคาดเดาจากรูปแบบที่เคยเห็น ซึ่งมันเก่งเรื่องการผสมผสาน แต่ยังไม่สามารถคิดแบบแยกส่วนจากหลักการพื้นฐานแบบนี้ได้ครับ
ดิฉันยอมรับว่านั่นเป็นข้อจำกัดของ เอ ไอ ในปัจจุบัน แต่เทคโนโลยีที่กำลังจะมาอย่าง Neuro-Symbolic เอ ไอ ที่คาดว่าจะสำคัญมาก ๆ ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก กำลังจะเข้ามาแก้ปัญหานี้เลยนะคะ มันคือการผสมผสานจุดแข็งของ เอ ไอ สอง แบบเข้าด้วยกัน คือโครงข่ายประสาทที่เก่งเรื่องการจดจำรูปแบบ กับตรรกะเชิงสัญลักษณ์ที่เข้าใจกฎและเหตุผลเชิงสาเหตุได้
แล้วมันจะช่วยเรื่องการคิดจากหลักการพื้นฐานได้อย่างไรครับ
มันจะทำให้ เอ ไอ สามารถให้เหตุผลจากกฎพื้นฐานได้ค่ะ ไม่ใช่แค่การคาดเดาทางสถิติจากข้อมูลมหาศาล มันจะสามารถสร้างสรรค์ทางเทคนิคที่เชื่อถือได้ และอธิบายกระบวนการคิดของตัวเองได้ ซึ่งนั่นก็ใกล้เคียงกับการคิดจากหลักการพื้นฐานของมนุษย์เข้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยค่ะ
ขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับ สมมุติว่า เอ ไอ แบบใหม่ที่คุณว่านี้มีอยู่จริง คุณกำลังจะบอกว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยจะสามารถโน้มน้าวบอร์ดบริหารของโคแดกในยุค เจ็ดสิบ ให้ยอมทิ้งธุรกิจฟิล์ม และหันมาทำกล้องดิจิตอลได้เหรอครับ เพราะนั่นมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องตรรกะหรือเทคโนโลยีเลย โคแดกเป็นคนคิดค้นกล้องดิจิตอลเองด้วยซ้ำ แต่มันเป็นปัญหาเรื่องวัฒนธรรมองค์กร ความกลัวและการปกป้องผลประโยชน์เดิม เอ ไอ จะสามารถให้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องเอิ่มการเมืองในองค์กรของมนุษย์ที่ซับซ้อนแบบนั้นได้จริง ๆ หรือครับ
นั่นเป็นจุดที่แหลมคมมากค่ะ แต่ดิฉันมองว่านั่นเป็นปัญหาของการนำไอเดียไปใช้ ไม่ใช่ปัญหาของตัวไอเดียเอง แต่ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องความรู้สึกและประสบการณ์ของมนุษย์แล้ว ดิฉันอยากจะชวนกลับมาดู ช่วงเวลาปิ๊งไอเดีย หรือ aha moment ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆ
ครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้วิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับลายเซ็นทางกายภาพของช่วงเวลาปิ๊งไอเดียได้แล้วนะคะ เราเห็นเลยว่าก่อนที่ไอเดียจะผุดขึ้นมา สมองจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า alpha gating คือมันจะลดการรับรู้จากโลกภายนอกลง เพื่อฟังเสียงจากข้างใน และวินาทีที่ไอเดียเกิดขึ้น เราจะเห็นการระเบิดของคลื่นสมองความถี่สูงที่เรียกว่า Gamma Burst ในสมองส่วนที่เรียกว่า อาร์ เอ ที แอล มันคือสัญญาณทางไฟฟ้าที่ชัดเจนมาก ๆ ที่บอกว่าสมองสามารถเชื่อมโยงสองเรื่องที่ไม่เคยเกี่ยวกันมาก่อนได้สำเร็จ มันคือกระบวนการทางกายภาพที่วัดผลได้ ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอีกต่อไปค่ะ
ผมได้ไม่ปฏิเสธเลยครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ทางประสาท แต่สิ่งที่ขาดหายไปในสมการของคุณคือ ประสบการณ์ และความรู้สึกของการปิ๊งไอเดียนั้นจริง ๆ ความรู้สึกอ๋อ ที่เกิดขึ้นมันมาพร้อมกับสารเคมีแห่งความสุขอย่างโดปามีน ซึ่งเป็นรางวัลที่ทำให้เราเกิดสิ่งที่เรียกว่า ความได้เปรียบในการจดจำจากหยั่งรู้ หรือ Insight Memory Advantage พูดง่ายๆ คือ เราจะจดจำวิธีแก้ปัญหาที่เราค้นพบด้วยตัวเอง ได้ดีกว่าวิธีที่คนอื่นบอก
แล้ว เอ ไอ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรคะ
เอ ไอ ไม่มีประสบการณ์เหล่านี้ครับ มันไม่รู้สึกถึงคำตอบ มันไม่ได้รับรางวัลทางเคมีในสมอง นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมผลลัพธ์ของมันถึงดูสมเหตุสมผลทางตรรกะ แต่บ่อยครั้งกลับขาดความลึกซึ้ง หรือแรงบันดาลใจ เหมือนกับคนที่แก้โจทย์คณิตศาสตร์ได้โดยการจำสูตร แต่ไม่เข้าใจที่มาของสูตรนั้นจริง
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นได้ไหมคะ
ๆ ได้เลยครับ ดูอย่างกรณีของเซกเวก็ได้ครับ ในทางเทคโนโลยีมันเป็นนวัตกรรมที่น่าทึ่งมาก เป็นยานพาหนะที่ทรงตัวได้เอง แต่กลับล้มเหลวในตลาดอย่างสิ้นเชิง ทำไมล่ะ เพราะมันเป็นนวัตกรรมที่เริ่มต้นจากเทคโนโลยี ไม่ใช่นวัตกรรมที่เริ่มต้นจากความต้องการของมนุษย์ คนสร้างหลงใหลในความท้าทายทางวิศวกรรม แต่แต่พวกเขาไม่ได้เข้าใจโครงสร้างทางสังคม และพฤติกรรมมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ว่าคนเราจะใช้มันที่ไหนอย่างไร มันจะเข้ากับทางเท้าหรือถนนได้ไหม ความเข้าใจแบบนี้มันเกิดจากประสบการณ์ชีวิต การสังเกตผู้คน ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ซึ่งเรียนรู้จากข้อมูลในอดีต ยังไม่สามารถทำได้ดีเท่ามนุษย์ครับ
อืม ดิฉันเห็นด้วยว่านั่นเป็นจุดที่ต้องพิจารณาเลยค่ะ แต่ดิฉันมองว่าอนาคตไม่ใช่การเลือกระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร แต่คือการทำงานร่วมกัน เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของ Agentic เอ ไอ ซึ่งบทบาทของมนุษย์จะเปลี่ยนไป จากเดิมที่เราเป็น human in the loop คือเป็นส่วนหนึ่งในวงจรการทำงานของ เอ ไอ ต้องคอยป้อนคำสั่งและแก้ไข ตอนนี้เรากำลังจะกลายเป็น human on the loop
หมายถึงเป็นผู้ควบคุมวงจรอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มนุษย์จะทำหน้าที่กำหนดเจตนารมณ์ หรือทำไม ในขณะที่ เอ ไอ จะจัดการเรื่องวิธีการทั้งหมด ตั้งแต่การสร้างไอเดีย การสร้างต้นแบบ ไปจนถึงการทดสอบกับกลุ่มผู้ใช้สังเคราะห์ หรือ synthetic users ซึ่งก็คือ เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายต่างๆ กระบวนการสร้างนวัตกรรมที่เคยใช้เวลาหลายเดือน อาจจะลดลงเหลือแค่ไม่กี่นาที
ผมยอมรับว่านั่นคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันผมก็กังวลกับอีกด้านหนึ่ง นั่นคือภาวะ เอ ไอ saturation หรือการท่วมท้นของเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ ครับ
คุณกังวลว่ามันจะทำให้ไอเดียดีๆ ของมนุษย์ถูกกลบไปเหรอคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่ผมกังวลว่ามันจะทำให้เราเฉื่อยชาทางปัญญา เมื่อเราสามารถสร้างทุกอย่างได้ด้วยการคลิกเพียงไม่กี่ครั้ง เราอาจจะสูญเสียความสามารถในการทำงานที่ต้องใช้ความพยายามอย่างลึกซึ้ง หรือ deep work ซึ่งเป็นบ่อเกิดของไอเดียที่พลิกโลกอย่างแท้จริง เหมือนกับการที่เราใช้เครื่องคิดเลขตลอดเวลา จนคิดเลขในใจไม่เก่งเหมือนเดิม การพึ่งพา เอ ไอ มากเกินไป อาจลดทอนความสามารถในการคิดที่ซับซ้อนของเราได้ครับ
งั้นก็เท่ากับว่า เอ ไอ ให้ไอเดียแบบสำเร็จรูปมา แต่ไม่สอนให้เราคิดเพื่อให้ได้ไอเดียนั้นมา
ถูกต้องครับ และเราก็เริ่มเห็นกระแสต้านกลับแล้วนะครับ ที่ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับสัมผัสของมนุษย์ และความจริงแท้มากขึ้น ในโลกที่ เอ ไอ สามารถสร้างซิมโฟนีที่สมบูรณ์แบบทางเทคนิคได้ ความไม่สมบูรณ์แบบและเรื่องราวเบื้องหลังของผู้สร้างที่เป็นมนุษย์ กลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นไปอีก ความเสี่ยงในมุมมองของผม ไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะมาแทนที่ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ แต่คือมันจะทำให้เรากลายเป็นนักสร้างสรรค์ที่ขี้เกียจลง
โดยสรุปแล้วนะคะ จากมุมมองของดิฉัน การที่เราสามารถถอดรหัสกระบวนการของความคิดได้ ตั้งแต่ระดับสมองไปจนถึงการสร้างโมเดล เอ ไอ ถือเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ มันคือการเปลี่ยนไอเดียจากการเป็นศิลปะที่ลึกลับ ให้กลายเป็นศาสตร์ที่เราสามารถจัดการ และพัฒนาได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับทุกคนค่ะ
ส่วนในมุมของผมนะครับ แม้เครื่องมือเหล่านี้จะทรงพลังอย่างปฏิเสธไม่ได้ เราต้องไม่ลืมที่จะตระหนักถึงสิ่งที่ทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ยังคงมีเอกลักษณ์ นั่นคือความสามารถในการสร้างความเข้าใจเชิงลึก ที่สามารถพลิกโฉมวงการได้ ความเข้าใจในบริบททางสังคมและวัฒนธรรม และประสบการณ์ตรงที่ขับเคลื่อนแรงบันดาลใจ เพื่อที่เราจะได้ไม่เผลอแลกความแปลกใหม่ที่แท้จริงกับความสะดวกสบายในการสร้างสรรค์เพียงผิวเผินที่ เอ ไอ มอบให้ครับ
บางทีความท้าทายที่แท้จริงในทศวรรษหน้า อาจไม่ใช่แค่การสร้างไอเดียใหม่ๆ แต่คือการเรียนรู้ที่จะผสานความสามารถใหม่ๆ ที่เกิดจากเทคโนโลยีเหล่านี้ เข้ากับสติปัญญาและวิจารณญาณของมนุษย์อย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างอนาคตที่ก้าวหน้าอย่างมีความหมาย
ซึ่งเนื้อหาต้นทางที่เราได้อ้างอิงในวันนี้ ยังมีกรอบแนวคิดและกรณีศึกษาอีกมากมายที่ช่วยให้เราสำรวจประเด็นที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของแนวคิด ไปจนถึงอนาคตของทรัพย์สินทางปัญญาในยุค เอ ไอ เลยครับ